เอาละเรามาดูข้อดี ของทรัพย์ NPA กันบ้าง ทำไมต้องซื้อทรัพย์ NPA นะคะ หนึ่งเลยนะคะ ราคาถูกกว่าตลาดทั่วไปค่ะ ราคาทรัพย์ NPA เนี่ยมักต่ำกว่ามูลค่าตลาดนะคะ ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อบ้าน และสองนะคะ ได้รับแคมเปญจากธนาคารด้วยนะคะ เช่น ฟรีค่าประเมินในการกอสินเชื่อนะคะ และได้รับโปรโมชั่นฟรีค่าธรรมเนียมการโอนด้วยนะคะ สอง ได้รับโอกาสในการลงทุนสามารถซื้อไปพัฒนาต่อยอด เช่นเอาไปรีโนเวทนะคะ ต่อเติมซ่อมแซมเพื่อขายหรือเช่านะคะ สาม ทำเลดีมากๆนะคะ บางครั้งเนี่ยหาบ้านหรือที่อยู่อาศัยเนี่ยในทำเลที่มีศักยภาพแล้วนะคะ เพราะว่าทำเลนั้นขายตัวมันเองได้แล้วนะคะ อันที่สี่นะคะ ไม่เสียคอมมิชชั่นในการจัดซื้อนะคะ ในการหาทรัพย์ NPA นะคะ จากธนาคาร เพราะเราซื้อกับธนาคารโดยตรงเนาะ โปร่งใสสบายใจได้นะคะ ห้า เรามีโอกาสได้ชมบ้าน เห็นสภาพแวดล้อมนะคะ เห็นข้างเคียงนะคะ สามารถเลือกเพื่อนบ้านได้ และเช็คประวัติทรัพย์นั้นๆได้อีกด้วยนะคะ เอาล่ะ เรารู้จักข้อดีกันไปแล้ว เดี๋ยวข้อเสียพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ